จะดูอันนี้คิวที่คนมาทำวีซ่านะ เพียบเลย เยอะมากๆ ดูนู่นนันที เยอะมากๆเลย อันนี้มาทำวีซ่าแบบเหมือนเข้าเมืองอะไรกันเสร็จเรียบร้อย เราก็จะมาทานอาหารเนาะ
อืม
มาเลือกดูว่ามีอะไร
ใช่
เดี๋ยวเราจะเข้าไปแถวนี้แหละ
แกมีสเต็กปลาแซลมอนด้วยนะ
เบื่อแซลมอน เอาอะไรก็ได้
ทอดมันปลา
เออ โอเคอย่างเงี้ย
สั่งมากินเล่นอันนี้เนาะอันนี้สั่งกินเล่น
โอเค อ่า ไข่เจียวปู
เออ
อันนี้อะไรอ่ะ
เนื้อย่างแจ่วจิ้มแจ่ว
เนื้อจิ้มแจ่ว ผัดผักบุ้ง อาหารของเรา
อืม เช้า
<laughs> อาหารเช้า
อาหารมื้อเช้า
โอเค again
อืม
ข้าวคลุกพริก
ข้าวคลุกคลิก
อ๋อโอเคนี่จะกินอันนี้ ไข่เจียวปู อืมอืม สนะ
อืม อร่อย
อืม
เนื้อจิ้มแจ่วอร่อย
ชอบ เนาะ
อืม ไม่ใช่แจ่วปลาร้านะแกแจ่วเฉย
อ๋อ อืม อืมแล้วคุณอ่ะ
ๆอืม
อืม น่ากิน ค่ะหลังจากที่เราต่อวีซ่าทำเออเขาเรียกทำวีซ่าแจ้งคนเข้าเมืองอะไรเสร็จเรียบร้อยเนาะเราก็จะกลับบ้านแล้ว
อืม
ตอนนี้ฝนเหมือนเหมือนจะตกเนาะ
ตกแล้วนะตกแล้ว
อ๋อตกแล้วเอ้ยฝนตกฝนตก
เราวิ่งไปหาฝนนะเนี่ย
อ๋อเหรอ
อืม
นู่นนะใช่ไหมนู่นนู่นนู่นเขียวเขียวนู่น
อืมใช่
โอเคคลิปนี้เราก็จะจบแค่นี้แหละค่ะ สั้นๆง่ายๆ bye bye มาสลามานี่สารถีฉัน <laughs> ไปไหนก็มีแต่สารถีช่วงนี้ <laughs> bye bye มาสลามา Thanks for watching ค่ะ อืม หาไว้ทำอาหารกลางวัน
กินไหม
เอา เนี่ยมีเหลืองเนี่ย
อันนี้อะไรอะแก บะหมี่โอ๊ตเหรอ
มีโอ๊ตนี่มีไข่มีเหลืองมีเขียวเขียวเนี่ยไหม
เนาะ
นี่เอาลูกชิ้นนี่เฮ้ยลูกชิ้นปลานี่ลูกชิ้นปลานี่ เออเนี่ยปลาเส้นเนี่ยลูกชิ้นปลา
หนึ่งนะหัวโท
ทำอันนี้
หัวโทหัวโท
นี่ นี่เกี๊ยวน่ากินมากเลยอ่ะ
ล้างก่อนเลยไม่ได้ไป
หั่นไก่จ้าหั่นไก่ก๋วยเตี๋ยวจ้ะ เดี๋ยวมาใส่เฮ้ย โอ้ยโอ้โหโอ้โห แซ่บหลายจ้ะแซ่บหลาย
คือทำอะไร
ถั่วดำมีนะครับถั่วดำมี
อะไรนะ
อืม
ถั่วดำมาแบบ
นี่ถั่วดำ
ตัวดำ
นี้เขาแบบนี้
อ๋อเอาส้มก่อนเนาะ
ต้มก่อนต้มมาก่อน
อืม
ส้มกี่ไม้ดีครับ
ไม้เดียว
ครับ ถั่วดำตัดเนาะ
ถั่วดำตัดมา
ก็มันเบา
เผือกมาหนึ่งก่อน
มะพร้าวนี่สองอัน
ครับครับ
อืม ดูนะวิธีทำนะ ทำไมถึงไม่
แม่มึงนั่นเลย
บิสมิลลาห์
ทำไมมาวางอ่ะ
ก็ปึ้งให้เอาเพิ่ม
เอ้า
ก็ได้วาง
พี่บอกสองอันสองอัน
น้อย
ยังยังไม่ใช่ครับคนละอย่างกันครับ อะไรเพิ่มครับ
ถั่วดำไงถั่วดำห้าอัน
อ๋อถั่วดำห้า
ถั่วดำแบบนี้ห้าอัน
ครับครับครับ
ห้าอัน
อืม
สี่อันแก แล้วแบบนี้สี่อันแล้วก็เอาแบบนี้อันหนึงฉันจะกินแบบนี้
อ๋อโอเค
โทษนะครับ
แบบแบบนี้อีกหนึ่งอันนะ
ครับครับ
อืม
เอาอีกเอาอีกสี่ใช่ไหม
ทำไม กูไม่เสียตังค์เฮ้ย
บอกผมมี
ถูกไหมครับ
เออฮะ
ค่ะ ไม่เอาไม่ใช่
แก่แก่เฮ้ยอยากกิน
มาชิมเลยเนาะ
ค่ะจิ้มเลยค่ะ
แก่แก่ดิ ว้าวเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะนี่
อื ม
ไม่ได้กินแบบนี้มา ยี่สิบกว่าปีแล้ว
เป็นโบราณ
โอเค
อืม
ถั่วดำ
ดำโอเค
นี่ให้ยาย
เดี๋ยวปุ้ย
อืม รถ
กะหรี่มีครับกะทิมีใบเตยมีครับ
รถไอติม เอ้า
เอาถั่วดำแบบไอ้นั่นน่ะเป็นแท่งแบบ
นู่น หน้าปากซอยเอ้ยไม่ใช่หน้าปากซอยหน้าบ้านเปิดให้เขาเข้ามาปกติไม่มีใครเคยเข้ามาเลยนะนี่ นี่เปิดตรงนี้ เป็นไง ไม่ไตไม่ตีไม่ตีม อดเลย
เสียดาย
โอ้ยอดเลยอ่ะมันมันหล่นน่ะ
เดี๋ยวผมผมให้ให้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร หล่นก็หล่นเราทำเองเนาะ
ทุเรียนอีกอันนึงค่ะ
อันนี้ใส่เลยนะ
ของเขามีเยอะมากเลย
เอาเนี่ยไปใส่ตู้เย็นไว้ด้วยจะไปใส่ตู้เย็น
ไหนไหนลองเอา ไหนลองเอามายืมจับหน่อยแป๊บนึง
เอาทุเรียนอีกอันนึงค่ะ
นี่เป็นไง อืม อืมเป็นไงล่ะ
อันนี้ทุเรียนค่ะ
อ่ะถือไป
เอาถั่วดำให้อันหนึ่งพ่อค้าสองสอง
เพียบเพียบ
เอาไม้
เพียบ อ่ะ โอเคไป
รวมเด้อพ่อค้านับเด้อ
นับไปนะกี่ชิ้นแล้วอ่ะ
นับเด้อ
เก็บมาใหม่ๆเลยนะ
กวาดฟาดไกลๆตัว
หวานมากเลย